Mazda สอง Diesel นะครับ คันนี้มา service ชุดใหญ่เลย ตอนแรกลูกค้าจะมาตัด DPF ปิด EGR จูน เพราะว่าไฟ DPF มันโชว์นะครับ แต่พอยกเครื่องลงมาแล้วเนี่ย ไอ้ น้ำมันรั่วเต็มเลยนะครับไอ้บริเวณของซีลข้อเหวี่ยงกับซีล torque เกียร์ แล้วก็มีท่อ ไอ ดี รั่วด้วยนะครับ พอน้ำมันหยดลงมาด้านหน้า เดี๋ยวรื้อลงมาดูกัน คันนี้ก็ต้องจัดชุดใหญ่เลยท่อ ไอ ดี ตัน ตัดระบบ DPF ปิด EGR จูน ยกเครื่อง ยกเกียร์ เปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยง แล้วก็ซีล torque เปลี่ยนท่อ ไอ ดี ใหม่นะครับ แต่ด้วยเลขไมล์ก็ สองแสน กว่าครับ ก็ตามอายุนะครับ ถึงเวลาที่ต้อง service มันสักทีแหละ
Mazda สอง Diesel คันนี้ลูกค้ามาจากจังหวัดโคราช ตอนแรกว่าจะทำแค่ระบบ DPF EGR เนื่องจากไฟ DPF โชว์ และมีไฟเครื่องยนต์โชว์ด้วย แต่พอยกรถขึ้นนะครับ ก็เห็นว่าใต้ท้องรถเนี่ยมีน้ำมันเครื่องหยดค่อนข้างเยอะ มี สอง จุดหลักๆ ก็คือตัวซีลตัวข้อเหวี่ยงของเครื่องยนต์ ซีล torque เกียร์ แล้วก็ท่อ ไอ ดี ที่มีการร้าวตรงตะเข็บนะครับ อาการนี้สามารถเกิดได้ถ้าหากรถวิ่งเลขไมล์เยอะๆ อย่างคันนี้รถวิ่งมาเลขไมล์ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรแล้ว อาการพวกนี้ก็ถือว่าเป็นอาการปกติ
อันนี้ก็คือท่อ ไอ ดี ที่ถอดออกมาจากตัวรถนะครับ สาเหตุที่น้ำมันมันเครื่องมันหยดทางด้านหน้าเนี่ยก็คือท่อ ไอ ดี นะครับตะเข็บตรงเนี้ย มันแตกนะครับนี่ เพราะว่าพลาสติกสองตัวนี้มันจะเป็นสองชิ้นแล้วประกบกันนะครับ ถ้ารถวิ่งเยอะร้อนๆนะครับ บางทีใช้ไปโอกาสที่ตะเข็บพวกนี้มันจะรั่วมันจะแตกก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวนี้แต่ตัวเนี้ยพอหาอะไหล่มือสองได้อยู่ราคาไม่แรงมาก เพราะว่าถ้าเบิกใหม่มือหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณหมื่นสี่นะครับ อันนี้ก็รื้อเครื่องลงมาแล้ว เดี๋ยวแยกเกียร์ออกเปลี่ยนซีลท้ายซีล torque นะครับ ถอดตัวระบบ DPF ออกไปแล้ว ใส่ท่อแทนแคทแล้วเรียบร้อย นี่ครับ ตอนนี้ยกเครื่องลงมาแล้วก็ซีลข้อเหวี่ยงก็คือจะอยู่หลังตัว flywheel ตัวนี้นะครับ ที่เราต้องเปลี่ยนที่น้ำมันเครื่องมันหยดใต้ท้องรถ อันนี้ก็เป็นซีล torque เกียร์ตอนนี้พี่ต้ากำลังประกอบตัวลูก torque เข้าไปแล้ว เปลี่ยนซีลใหม่ๆแล้วไหน เอาซีลดูดิพี่ต้า อันนี้ นี่ซีล torque นี่ซีล torque จะเป็นซีลตัวเล็กครับ ส่วนซีลข้อเหวี่ยงจะเป็นซีลตัวใหญ่ พอยกมาแล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนทั้งคู่เลยทีเดียวจบอยู่กันยาวๆ